สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องสุผู้ทุกคนมื้อนี้พ้อกับท้าวซาลิก๋อง channel อีกแล้วครับ มื้อนี้สิเฮ็ดแกงหน่อไม้ครับท้าวซาลิก๋องสิแกงหน่อไม้ มาเบิ่งเครื่องตำอันดับแรกก็ตำเครื่องก่อนครับพี่น้อง ก็มีตะไคร้ บักพริก หอมแดง ก็ตำจนมันแหลกในจักหน่อยพุ่นล่ะพี่น้อง พี่น้อง ท้าวซาลิก๋องก็บ่แหลกแห้งเนาะครับ ก็ เอาพอประมาณนี้ครับกำลังหอมกำลังอันนี้นะครับตำแบบ อันนี้เฮา ก็สิ น้ำยานางเฮา หน่อไม้เป็นหน่อไม้ไผ่หวานก็เลยต้มออกจากน้ำหนึ่งนะพี่น้อง ใส่ น้ำยานางเข้าลงไป เขียวมันริมเลย ครับพี่น้อง ใส่น้ำยานางลงไป จุดแก๊ส ต้มเลย ใส่เครื่องลงไปพี่น้อง แล้วก็ต้มจักหน่อยหนึ่งมันฮ้อนเราจั่งมาเบิ่งพี่น้อง จั่งมาเบิ่งตอนปรุง พี่น้องมันเดือดแล้วครับพี่น้อง บาดนี้เราสิใส่ข้าวเบือเข้าไป ข้าวเบือเราตำไว้แล้ว เราก็กองมาใส่ข้าวเบือนำ เริ่มเดือดแล้วพี่น้อง เดือดแล้วเริ่มปรุง พอเดือดแล้วก็เริ่มปรุงเนาะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาร้าปลาแดก ใส่ผงชูรส เขียวอำลำเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ขาดผักกะแยงพี่น้อง โอ้ย ฝนตกรินออกไปยาก ปลาร้าเพิ่มจักหน่อย ปลาแดกเพิ่มจักหน่อยพี่น้อง อันเนี้ยเลย เต็มอันเนี้ย น้ำปลาซอยจักหน่อยเบิ่ง โอเคพี่น้อง ถ้าผู้ใดอันมักจั่งใด มักปลาร้าหลายๆ ก็ใส่หลายๆ เอาเนาะครับเนาะพี่น้อง มาเบิ่งขั้นตอนสุดท้ายครับพี่น้อง ผักอีตู่ หรือภาษากลางเพิ่นก็เอิ้นใบแมงลักนั่นแหละ ผักอีตู่บ้านเฮานี่แหละ ใส่เข้าไปหอมๆ พี่น้อง ลูกโดดเฮา ลูกโดด ใส่ลงไป หอมครับพี่น้อง ได้กลิ่นบ่พี่น้องอยู่ทางบ้าน อยู่นี่หอมครับ สุดยอดพี่น้อง ต่อไปเฮาก็สิตำบักหุ่งพี่น้อง เดี๋ยวตำบักหุ่งต่อกินข้าวแลงนำกัน ตำบักหุ่งพี่น้อง วันนี้ตำบักหุ่งกินข้าวแลง ตำบักหุ่งแล้วก็สิกินข้าวแลงเลย ปลาแดกเข้า ใส่ลงไป ผงขาว พี่น้อง ผงขาว โอ้ หลุดมือ ผงขาวหลุดมือพี่น้อง บักนาว บักนาวหลังบ้าน บักหุ่งก็ต่อยอยู่หลังบ้านนี่ล่ะพี่น้อง มาตำ บักเขือส้มเฮา บักเขือเลน บักเขือส้มเฮานี่ล่ะ ถ่ายอยู่ในครัวบ้านท้าวซาลิก๋องนี่แหละครับพี่น้อง ได้ที่แล้ว ย่านบ่ถึงปลาแดกอยู่ ปลาแดกเพิ่มจักหน่อยพี่น้อง ท้าวซาลิก๋องมักปลาแดก <laughs> ถ้าพี่น้องมักจั่งใดก็ใส่ตามเฮามักนะครับ ลงไป ยั่วพี่น้องยั่ว หอมเด้ น้ำลายไหลพี่น้อง น้ำลายแตกแล้ว โอ้ ได้การแล้วพี่น้อง เบ้ย ตำบักหุ่งเฮิม หลังบ้านท้าวซาลิก๋อง ครกอันใหญ่ดีขนาดพี่น้อง ตำบ่ต้องย้านกระเด็น แซ่บๆ นำกันพี่น้อง ไป เฮาไปกินข้าว กับข้าวแลงเฮาก็เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มื้อนี้สองอย่างนี่แหละ กินง่ายๆ แกงหน่อไม้เฮาหั่น แกงหน่อไม้พี่น้อง ตำบักหุ่งเฮิม ตำบักหุ่งเฮิม นะ คักกันละมื้อนี้พี่น้อง คักแล้ว ข้าวแลงนำกัน ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นึ่งแล้วใหม่ๆ คือเก่า แซ่บๆ นำกันพี่น้อง แซ่บๆ กับท้าวซาลิก๋อง เบ้ย แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ เบิ่งตอนลูกโดดพี่น้อง ลูกโดด ข้าวเบือแบบเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นหยาบๆนิดหน่อยพี่น้อง แซ่บๆนำกัน ผักเฮากับหน่อไม้ต้ม แตงกวา ผักกระถิน อยู่ริมรั้วข้างบ้าน แซ่บเหมือนกันพี่น้อง คักแล้วพี่น้อง คักแล้วมื้อนี้ คักแล้ว แซ่บๆนำกันครับ ลูกโดด ตำบักหุ่ง มีแฮง สดร้อนๆ พี่น้อง <coughs> คักแล้วพี่น้อง คักแล้ว ตำบักหุ่งเพิ่ม ออกรสชาติหวานๆ นิดหน่อย มา <coughs> ฟินแล้วพี่น้อง ฟินแล้ว ข้าวแลงแบบบ้านๆ ของเฮา บ้านนอกบ้านนาเฮานะพี่น้อง ลูกโดดไหมพี่น้อง พี่น้อง แซ่บๆ เหมือนเดิมครับ <coughs> มื้อนี้ถ่ายในบ้าน เสียงรถแล่นไกล กราบขอโทษขออภัยพี่น้องนำเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมแหน่ครับให้ท้าวซาลิก๋องแหน่ เป็นกำลังใจให้ผมแหน่ แซ่บๆพี่น้อง คักแล้วพี่น้องคัก มื้อนี้คัก ลูกโดด อย่างแจ่มเลยพี่น้อง <coughs> ครับ หน่อไม้นี่ก็ ขอบคุณ ป้าเยี่ยมครับ ป้าที่ใจดีของเฮา เดี๋ยวก่อนเอาผักเม็กมาให้ ว่ากินให้เบิ่งแหน่มื้อนี้เอาหน่อไม้มาให้ ก็เลยจัด <coughs> ให้เพิ่นครับ พี่น้องแซ่บหน่อไม้เพิ่นหวานเลยครับ แซ่บครับ ครับพี่น้องครับ มา ได้คำได้ <coughs> บอกได้คำเดียวว่าบ้า มันคักอีหลีพี่น้อง คักพี่น้อง <coughs> คัก คักแล้ว โอ้ ลูกโดดออกฤทธิ์แล้วพี่น้อง <laughs> เบิ่งลูกโดด พี่น้องทั้ง <coughs> สปป.ลาว ที่เข้ามารับชมกะ ท้าวซาลิก๋องกะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ท้าวซาลิก๋องจักหน่อย ให้เป็นกำลังใจแหน่เด้อครับเด้อ ท้าวซาลิก๋องกะเพิ่งเปิดช่องใหม่ครับ เพิ่งเฮ็ดเป็นครั้งแรก <coughs> เฮ็ดได้หว่าง 10 มื้อนี่แหละ แซ่บๆ กับท้าวซาลิก๋องครับ หน่อไม้ต้ม <coughs> หวานเจี๊ยบเลย เผ็ดถึงใจเลย <coughs> ว้าว ลูกโดดเฮ็ดงานนะพี่น้อง <coughs> น้ำตาแตกแล้ว ว้าว ท้าวซาลิก๋องก็ว่าน้ำตาแตกอยู่ สำหรับมื้อนี้ก็ <coughs> สมมาพาควรเนาะพี่น้องเนาะ ท้าวซาลิก๋องเผ็ดแล้ว เหงื่อหัวสัดออกเลย <coughs> จั่งใดก็ขอฝากพี่น้อง ทั้งฝั่งไทย ทั้ง สปป.ลาว ที่เข้ามารับชมก็ซ่อยเป็นกำลังใจให้ท้าวซาลิก๋อง รบกวนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้ท้าวซาลิก๋องแหน่เด้อครับ เป็นกำลังใจให้ท้าวซาลิก๋องแหน่ สุดท้ายนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ขอสวัสดีครับ